Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของคนที่เกิดในชาวราศีกุมนะคะ หรือว่าชาวลัคนาราศีกุมสามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีก็ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ยอยากให้ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ช่วงนี้ให้แอบมองว่าชาวราศีกุมหลายๆท่านนะคะ ในเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเหนื่อยนะ หรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะตกอยู่ในสภาวะที่ มืดแปดด้านนะคะ อึดอัดสับสนหรือว่าโดนบังคับในสิ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดสินใจ โดนควบคุมในเรื่องของความรักหรือว่าบริวารแวดล้อมต่างๆ สภาพแวดล้อมต่างๆ มันทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดใจนะคะ หลายๆท่านเนี่ยต้องผจญภัยกับความเหนื่อย ผจญภัยกับความคิดของตัวเองต่างๆเนาะ สเตรนบ่งบอกถึงการที่เราเหนื่อยแต่เพียงลำพังนะคะ ต้องเข้มแข็งอดทน พยายามเอาชนะทั้งใจตัวเองแล้วก็เอาชนะทั้งความรู้สึกคนรอบข้างในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมมันกำลังจะถึงจุดเปลี่ยนของคุณแล้ว หลังจากนี้ไปนะคะ กรกฎาคมนี้ Wheel of Fortune บ่งบอกถึงการที่เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะพัฒนาก้าวหน้าไปสู่ในทิศทางที่ดี หลายคนนะคะ เจอกับปัญหาอะไรหลายอย่างมาเนี่ยเนาะทะเลาะกับคนรักมา หรือว่ามีปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่จะกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยเราเองก็จะต้องเป็นฝ่ายจัดการจะต้องเป็นฝ่ายดูแลหลายสิ่งอย่างนะคะ คุณเองอาจจะไปคุยกับคนที่ อายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าคนที่เขายังไม่ได้ต้องการที่จะชัดเจนในเรื่องของความรักอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์จริงจังอยู่แล้วนะ อาจจะไปข้องเกี่ยวกับคนที่เกิดในชาวธาตุลมด้วยกันเองเนาะ เมถุน ตุล กุมนะคะ หรือว่าคนที่เกิดในชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยไฮแอบมองว่าตอนนี้เนี่ย ตัวคุณเอง กำลังจะเจอกับจุดเปลี่ยน คุณจะได้ก้าวผ่านสิ่งที่คุณรู้สึกอึดอัด ก้าวผ่านจุดที่คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ตอนนี้โอกาสของคุณกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม นะคะ สำหรับความรักต่างๆเนี่ยที่คุณเจอมาทำได้แต่เพียงแค่นิ่งนะ เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะ ช่วงนี้ ใจเย็นได้ก็คงจะต้องใจเย็นๆเนาะเพราะหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดคิดนะคะ The Moon บ่งบอกถึงมีบ้างนะที่คุณจะต้องเจอกับภาวะความรู้สึกอ่อนไหว ความรู้สึกสับสนความรู้สึกที่มันไม่ชัดเจนมีบ้างในเรื่องของความคิดมากความกดดันความเครียดแต่มันทำอะไรไม่ได้จริงๆอะค่ะชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม ตอนนี้เนี่ยแนะนำว่าอยากให้คุณเนี่ยนิ่งๆน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยโชคชะตาฟ้าลิขิตนะดวงของคุณเนี่ยกำลังจะเข้ามาช่วยเหลือให้คุณได้หลุดพ้นออกไปตรงจุดนี้แล้วนะคะสี่ดาบบ่งบอกถึงอยากให้คุณได้พักฟื้นหัวใจตัวเองถ้าเหนื่อยก็อาจจะต้องหยุดพักนะคะปัญหาตรงนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคลี่คลายเพราะฉะนั้นปล่อยให้เวลาเป็นตัวช่วยจะดีกว่านะคะใช้พลังจิตของคุณใช้ความนิ่งของคุณส่งต่อออกไปเพื่อสภาวะแวดล้อมรอบข้างเพื่อให้ความรู้สึกนั้นมันได้นิ่งๆนะคะเราจะได้มีแรงในการต่อสู้ผลักดันไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะต่อยอดในเรื่องของการใช้ชีวิตในอนาคตจะดีกว่าหลายๆท่านเนี่ย มีโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามาค่อนข้างที่จะดีนะคะโดดเด่นการงานมีความก้าวหน้ามีคนมั่นใจในตัวเรามีคนนับถือในตัวเราหลายๆคนนะคะอาจจะมีการเลิกลากับความรักมาไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้อาจจะแต่งต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างแยกย้ายนะคะมีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์แต่คุณรู้ไหมว่า คนรอบข้างของคุณไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดเนี่ยเขาพร้อมผลักดันนะคะเขาพร้อมสนับสนุนคุณเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เขาเหล่านั้นรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถเขาต้องการที่จะอยู่เป็นกำลังใจแล้วก็ผลักดันให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่น ให้คุณสามารถที่จะก้าวหน้าพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะมาดูความรักของคนโสดกันบ้างดีกว่านะคะว่าความรักคนโสดชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมกรกฎาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสดกันหน่อยนะคะคนโสดชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมพลังงานของคุณตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย3เหรียญนะคะคนโสด2ดาบนี่แอบมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยด้วยเยอะอยู่เหมือนกันนะจะว่าไปแล้วว้าว Wheel of Fortune นะคะ จะต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังโสดคือช่วงนี้เนี่ย คุณเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะถ้ามีในเรื่องของการเดินทางไปเจรจาพบปะกับผู้คนมากขึ้นจะมีคนที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าถูกใจเข้ามาพูดเข้ามาคุยอยู่ในชีวิตนะคะแต่ตัวคุณเองยังไม่เปิดใจสักเท่าไหร่ยังมีความกลัวนะคะหรืออาจจะมีตัวเลือกมากกว่า1คนก็เป็นไปได้นะคนที่ใช่อาจจะยังไม่มาแล้วคนที่มาอาจจะยังไม่ใช่คือช่วงนี้เนี่ยตัวคุณเองนะคะค่อนข้างที่จะโฟกัสตัวเองเป็นหลัก หลายๆคนกำลังต่อสู้เพื่อตัวเองอยู่ อยู่ในช่วงเวลาของการเยียวยาหัวใจนะคะยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับใครแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าในตอนนี้เนี่ยการที่เราเนี่ยเป็นอิสระ The Fool บ่งบอกถึงการที่คุณยังรู้สึกมีความสนุกสนานกับตัวเองยังไม่พร้อมที่จะยึดติดกับใครจะเรียกว่าอยากที่จะคุยแบบคบเล่นๆคบเผื่อเลือกไปก่อนยังรู้สึกว่าในตอนนี้เนี่ยยังมีความอิสระกับการที่จะเป็นแบบนี้อยู่หลายๆท่านอยู่ในช่วงเวลาของการเริ่มต้นด้วยนะคะเริ่มต้นในการ move on ออกมาจากความรักเก่าๆหรือพยายามก้าวผ่านข้ามคำว่ากลัวที่จะเปิดใจเราเพิ่งจะเปิดใจคุยกับคนอื่นด้วยหรือเปล่านะชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมมันเลยทำให้ในตอนนี้เนี่ยคุณมีความรู้สึกสนุกกับความเป็นโสดอยู่นะคะมีความสุขกับการเป็นโสดอยู่ช่วงนี้ในหลายท่านเนี่ยอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะขยับขยายมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีเรื่องที่ต้องไปพูดคุยเจรจากับผู้คนมากหน้าหลายตามากขึ้นมันทำให้คุณเนี่ยยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับใครในตอนนี้นะคะแอบมองว่าชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเนี่ยมีคนเข้ามาในชีวิตมากกว่า1คนแน่ๆนะคะแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกดีกับใครเป็นพิเศษในตอนนี้คุณยังรู้สึกอยากที่จะให้เวลาเป็นตัวช่วยในการพิสูจน์นะคะพิสูจน์ความรู้สึกให้เวลาเป็นตัวช่วยยังไม่อยากที่จะรีบร้อนอยากที่จะ ให้ความสัมพันธ์นะคะเป็นในสถานะของความสัมพันธ์แบบคนคุยไปเรื่อยๆดูๆกันไปก่อนยังไม่ได้พร้อมที่จะตัดสินใจในการชัดเจนกับใครในตอนนี้รู้สึกว่ามีความสุขกับตัวเองมีความสุขกับสิ่งที่เราเนี่ย จะต้องได้รับผิดชอบในหลายๆเรื่องอยู่นะคะก้าวไม้เท้าบ่งบอกถึงจริงๆใจลึกๆก็แอบมีกลัวเหมือนกันนะคะแอบมีกลัวว่าจะเจอกับความสัมพันธ์แบบเดิมอีกไหม แอบกลัวนะคะว่า เวลาที่เราเนี่ยเปิดใจให้กับใครไปแบบจริงๆจังๆแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราหนักใจหรือเปล่าจะมีเรื่องอะไรที่มันติดๆขัดๆไหมตอนนี้ตัวชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเนี่ยก็เริ่มนะคะลดความคาดหวังลงแล้วกับความรักก็นิ่งๆแล้วเห็นไหมนะคะนิ่งๆแล้วเริ่มลดความคาดหวังไม่ได้คาดหวังอะไรและมีความใจเย็นมากขึ้นอยากให้หลายสิ่งหลายอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้ารู้สึกเหนื่อยเราเองก็อยากที่จะทำตามหัวใจเรามากขึ้นถ้าไปกันไม่รอดถ้าเหนื่อยถ้ามันมีการคุยกันไปในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันรู้สึกไม่สบายใจตัวชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเองเนี่ยก็พร้อมที่จะหยุดนะคะต้องบอกนิดนึงนะว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคุณไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่กับความรักนะคะตอนนี้คือ โฟกัส ภาระหน้าที่การงาน แล้วก็จัดการในปัญหาของตัวเอง เราเองอาจจะเหนื่อยกับความรักมาเยอะนะคะ สเตรนบ่งบอกถึงเป็นคนที่เก่งแล้วอะ เป็นคนที่สามารถควบคุมกับสถานการณ์ แล้วก็รับผิดชอบกับหัวใจตัวเองได้ดีมากๆ เลยไม่อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยเพียงเท่านั้น จะเลือกเยอะนิดนึงนะคะ มีสเปคสูงนิดนึง จะเลือกเยอะนิดนึง อาจจะเจ็บมาเยอะนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงกับการที่จะเปิดใจ เราเองก็อยากที่จะก้าวข้ามผ่านไปแล้ว ให้มันมีความรู้สึกดีต่อตัวเราเองด้วย แล้วเราก็อยากที่จะส่งพลังงานที่เป็นความมั่นคง เป็นความพลังงานบวกๆเนี่ย ให้กับคนที่จะเข้ามาในชีวิตด้วย อยากจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่ต้องไปรู้สึกว่ามันมีมุมมองเดิมๆกลับมาอีกนะคะมาดูต่อไปว่าชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม คนมีคู่ล่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ สามไม้เท้าช่วงนี้น่าจะต่างคนต่างอยู่ไปนิดนึงไหม คนมีคู่นะคะ มีระยะห่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันและกันสักเท่าไหร่ แต่คุณเนี่ยกับคนรักของคุณน่าจะเริ่มมีการวางแผน มีการจัดการอะไรบางอย่างนะคะ วางแผนในเรื่องของอนาคต การเก็บเงินเก็บทอง การสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ อะไรที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เราคุยกันแล้วไม่เข้าใจ หลายๆท่านนะ ต้องบอกว่ารักๆเลิกๆ ทะเลาะกันแล้วก็ ไม่ค่อยที่จะได้ปรับความเข้าใจกันสักเท่าไหร่ มาในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ย ไฮแอบมองว่าคุณจะมีโอกาสในการได้พูดคุยดีๆนะคะ แล้วก็วางแผนอนาคตกันมากขึ้น จะได้ปรับความเข้าใจปรับสมดุลกันมากขึ้น ต่างฝ่ายต่างเริ่มยอมรับข้อดีข้อเสีย Temperance นะคะ เริ่มยอมรับข้อดีข้อเสียของกันและกันมากขึ้นและเริ่มมีเป้าหมายความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นอาจจะได้เริ่มพูดคุยกันในเรื่องของการวางแผนอนาคตเกี่ยวกับครอบครัว ใครที่ยังไม่ได้แต่งงานแต่งการก็น่าจะมีการวางแผนเก็บเงินเก็บทองนะคะ การสร้างบ้าน การแต่งงาน การสร้างความมั่นคง การมีลูก มีบุตร มีบริวารเกิดขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์มันมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ มันกำลังจะเป็นจุดเปลี่ยนแล้วนะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกๆท่าน Judgment บ่งบอกถึงเราจะได้มีการเริ่มต้นในการพูดคุยกัน จะได้มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันเป็น การตัดสินใจที่พร้อมไปในทิศทางที่บวก การตัดสินใจที่จะเป็นครอบครัว การวางแผนอนาคตร่วมกัน การเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะคะ การพูดคุยปรึกษาในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันในรูปแบบของอนาคต การแต่งงาน การเริ่มต้นใหม่ ชีวิตคู่ของคุณนะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนี่ยจะกลับมาดีมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ดีมากๆเลยนะ คนมีคู่ชาวราศีกุมจะได้พูดคุยกันแล้วมีการพูดคุยกันแล้วรู้เรื่องมากขึ้น คนรักของคุณนะคะ เขาทำอะไรผิดพลาดมา เขาทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าไม่พอใจ หรือว่ามีความทุกข์ความขัดแย้งอะไรกันที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย คนรักของคุณเนี่ย พร้อมนะคะ ที่จะ มีการ ยอมรับกับความผิดพลาด หรือว่า พร้อมที่จะปรับตัวให้คุณนั้นได้รู้สึกดี ทำให้ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเนี่ยมีความมั่นคง แล้วก็เชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันจะสามารถที่จะไปในทิศทางที่บวก ชาวราศีกุมกรกฎาคมนี้นะคะน่าจะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับข่าวดีนะ คนมีคู่น่าจะได้มีเกณฑ์มีบุตรได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ใครที่ห่างไกลกันเนาะ ต่างชาติต่างถิ่นนะคะ หรือว่าทำงานคนละที่คนละทางกัน ทำงานคนละช่วงกะช่วงเวลากันเนี่ย คนรักของคุณพร้อมที่จะให้เวลากับคุณมากขึ้นนะคะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ ว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย Chariot นะคะคุยกับคนทางไกลด้วยหรือเปล่าไฮมองว่าพลังงานที่คุณกำลังคุยด้วยเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ อยู่ในเครื่องแบบนะคะหรือว่าคนที่ทำงานแล้วต้องมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางการทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่ค่อยได้หยุดอยู่ติดกับที่ทำงานไม่เป็นเวลาเนี่ยค่ะหรือว่าคนที่เกิดในชาวราศีกรกฎนะพลังงานที่ดึงดูดออกมาของชาวราศีกุมนะคะคนคนนี้เนี่ยเก้าถ้วยนะคะ อัศวินถ้วยต้องบอกเลยว่าคือเขาเองเนี่ยก็เริ่มมีความรู้สึกอะไรบางอย่างกับเราบ้างแล้วแต่ก็เป็นความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เขาเองก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันนะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของเราเนี่ยเขาเรียกว่าตัวความสัมพันธ์ที่เขากำลังเข้ามาเนี่ยเขารู้สึกอยากจะจีบคุณนะแต่ว่า มันยังนิ่งๆอยู่ ยังมีความไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราสองคนจะไปกันรอดไหมนะคะเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆนะ เขารู้สึกว่าคุณก็เข้ามาเติมเต็มในตัวเขารู้สึกหวั่นไหว แต่รู้สึกยังไม่มั่นใจนะคะหลายๆท่านอย่างที่บอกไปเนาะอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎหรือคนที่เกิดในชาวธาตุน้ำคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะพ่อม่ายแม่ม่ายในเรื่องของตัวเขาเองเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เขาจะต้องรับผิดชอบหรือว่า สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมต่างๆของเขากับสิ่งที่เขาจะต้องดูแลเนี่ยมันเหมือนกับเขาต้องแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างด้วยแคร์ความรู้สึกคุณด้วยหรืออาจจะเป็นพลังงานตัวตนคุณก็ได้นะคะชาวราศีกุมจึงทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยคนที่คุณกำลังดิวอยู่ในตอนนี้เนี่ยเขามีความไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีแต่มีแอบมองเราอยู่เหมือนกันนะ แอบมองแอบสังเกตการแอบรอคอยแอบคาดหวังอะนะคะใจเขาเองก็รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราแบบจริงๆจังๆแล้วแหละ ทุกๆครั้งเวลาที่คุณเงียบหายไปหรือการกระทำอะไรบางอย่างของเขาที่เขาทำให้รู้สึกว่า เขาไม่มั่นคง การที่คุณถ่ายทอดความไม่มั่นคงออกไปเนี่ยมันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นความสับสนอยู่เหมือนกันเขาอยากที่จะชัดเจนนะอยากที่จะจริงจังกับเราเพราะเขารู้สึกดีกับเรามากๆแต่ว่าคนคนนี้เนี่ย ที่เขายังไม่ได้อยากจะชัดเจนอะไรกับเราในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีใครบางคนอยู่ในใจอยู่แล้วหรือเปล่ามีตัวเลือกอะไรบางอย่างอยู่แล้วด้วยไหมหรือเขากำลังมีปัจจัยมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่เขาไม่สามารถ ลงมารับมือกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้แบบเต็มร้อย นะคะ ก็รู้สึกดีกับคุณนะรู้สึกว่าคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขา เหมือนกับว่าเขาได้พบรักและอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคุณ อยากเริ่มต้นให้มันมีความชัดเจนเขารู้สึกดีกับคุณมากๆแต่ว่ามันยังไม่สามารถที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กันไปแบบจริงจังได้อันนี้ต้องไปแอบดูนิดนึงนะคะว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้เนี่ยคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ย เขากำลังมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ในใจไหมมีเรื่องที่เขาจะต้องจัดการ มีสภาพแวดล้อม ที่เขายังไม่สามารถที่จะเลือกได้ชัดเจนว่าจะโฟกัสอยู่ที่คุณเพียงแค่คนเดียวหรือเปล่านะคะระวังว่า ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้เนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจนะ เขาอาจจะยังไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคุณได้ นะคะก็ ระวังคนมีเจ้าของหรือว่าระวังคนที่เขาเนี่ย มีตัวเลือกอื่นด้วยเข้ามาในชีวิตมันอาจจะทำให้คุณเสียเวลากับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไงก็ต้องเอาใจช่วยด้วยละกันนะคะชาวราศีกุมแต่หายเชื่อว่า ตัวตนของคุณเนี่ย มันจะสามารถ move on และไม่วนกลับมาเจอกับสิ่งเดิมๆอีกอย่างแน่นอนถึงแม้ว่ามันจะต้องเหนื่อยถึงแม้ว่ามันจะต้องรอคอย แต่กรกฎาคมนี้ คุณจะได้เจอกับสิ่งที่ ดีที่สุดที่คุณรอคอยอย่างแน่นอนนะคะ สิ่งร้ายๆมันกำลังจะจบลงแล้ว คุณกำลังจะเป็นอิสระออกจากห้วงแห่งความทุกข์นี้แล้ว ห้วงแห่งความเหนื่อยนี้แล้ว หลังจากนี้ไปคุณจะไม่ได้ผจญภัยกับความเหนื่อยอย่างเพียงลำพัง บริวารสภาพแวดล้อมต่างๆ จะพร้อมเข้ามา support พร้อมเข้ามาภูมิใจในความเป็นคุณและมั่นใจในตัวคุณเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ยังไงต้องเอาใจช่วยด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดในชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกๆท่าน โอเคค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะ หรือว่าชอบในการทำนายยังไง อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ